สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อนายปณวิทย์ เกษสุวรรณม ห้าทับแปดที่สิบครับ
ผมนายธีรพงษ์ภาคเพียรมห้าทับแปดเลขที่แปดครับ
สวัสดีครับผมนายพลพลสอนไวยมห้าทับแปดเลขที่สิบเอ็ดนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุพัฒน์รอดสุวรรณมห้าทับแปดเลขที่หกครับ
สวัสดีครับผมนายพลวัฒน์พุทธรักษามห้าทับแปดเลขที่สองครับ สวัสดีครับผมนายจิตรากรแป้โตครับมห้าทับแปดเลขที่สี่ครับ วันนี้
พวกผมจะมาทำบัวลอยทองฟักฟักทองครับนี่นะครับผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้แล้วก็วัตถุดิบนะครับ อย่างแรกเลยนี่ก็คือหม้อครับหม้อหม้อเอาไว้ต้ม และอันนี้ก็จะเป็นหม้อสำหรับไว้นึ่ง แล้วก็สามารถเอาไว้ต้มกะทิได้ครับ แล้วอันที่สามก็คือกะละมังครับ เอาไว้ใส่นะใส่ของครับ อย่างที่สี่ก็คือน้ำเชื่อมนี่ครับ อย่างที่ห้าก็คือเมล็ดฟักทอง อย่างที่หกก็คือเนื้อของฟักทองครับ อย่างที่เจ็ดก็คือแป้งข้าวเหนียวครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาดมันก็จะทำบัวลอยไม่ได้ครับ อย่างที่แปดคือน้ำกะทิครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ คือการตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็นำซึ้งมาใส่ฟักทองรอนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือด
เอาแล้ว
นี่นะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ก็เอาฟักทองที่เราเตรียมไว้ไปใส่นะครับ
นี่นะครับ
แล้วก็รอครับเป็นเวลาสิบนาทีครับ พอนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็นำออกมาใส่กระมังนะครับ แล้วก็นำส้อมมาบี้นะครับ
ไม่ต้องออกเป็น
แล้วก็เนื้อมาทำอะไรออกไอ้เหี้ยของมือเพื่อน เอาแป้งใส่เลยเอาแป้งใส่เลย
พอบด ฟักทองละเอียดแล้วครับให้เราเติมแป้งข้าวเหนียวใส่ลงไปเลย
เติมทีละนิดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนวดแป้งให้เข้ากับ ตัวฟักทองเลยครับ
ที่ว่า แป้งทอดใส่แล้วก็ผสม เออ
ถ้าสมมติแป้งยังไม่ติดกันนะครับให้ใส่น้ำเพิ่มลงไป
ทีละนิด
ทีละนิดนะครับ
นี่นะครับพอเราได้แป้งเซตเข้าที่กันแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการปั้นให้เป็นรูปฟักทองกันครับ แต่ก่อนจะปั้นเราต้องเอาแป้งโรยไปที่ที่เราจะวางที่เราปั้นนะครับเพื่อไม่ให้ตัวแป้งติดกับที่เราวางนะครับ นี่ครับ และหลังจากนั้นเราก็จะมาดึงแป้งประมาณนี้ครับแล้วก็ปั้นเป็นรูปวงกลม นี่นะครับพอได้รูปวงกลมแล้วเราก็จะ นำไม้จิ้มฟันมาทำเป็นแปดแฉกนะครับ เพื่อให้เป็นลวดลายของฟักทองครับ นี่นะครับ แล้วพอหลังจากนั้นเราก็จะบี้ตรงกลางไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำเมล็ด ที่ได้นำมาปักตรงไว้ตรงกลางเลยครับ นี่ครับก็จะได้ลูกเป็นอย่างนี้ครับแล้วเราก็นำไปวางไว้บนที่เราวางไว้ตรงแป้งได้เลยครับ
อันนี้จะมาตั้งน้ำให้เดือดระหว่างรอปั้นแป้งนะครับ
ครับปิดปากครับ
ต่อไปนะครับเราจะนำแป้งที่เราปั้นเป็นรูปฟักทองได้แล้วเราจะนำมาใส่ในหม้อที่เราน้ำเดือดนะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยซึม นี่นะครับหลังจากนั้นเราก็ จะรอให้ตัวแป้งนะครับ ลอยขึ้นมาถ้าตัวแป้งลอยขึ้นมาแล้วมันก็เป็นการเสร็จสิ้น
พอได้สิบนาทีแล้วครับแล้วก็ตัก ไอ้บัวลอยนะครับลงน้ำเชื่อมนะครับ แล้วก็แช่น้ำเชื่อมไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ครับพอเราแช่ ฟักทองในน้ำเชื่อมแล้วนะครับเราก็เอานำขึ้นมานะครับ เอาน้ำเชื่อมออกให้หมดนะครับ แล้วก็ขึ้นมาใส่ภาชนะที่เราพักไว้นะครับ พอน้ำกะทิได้ที่นะครับ เราก็นำมากรองแล้วก็เทใส่ฟักทองที่เราทำไว้นะครับ
ขอบคุณครับ Enjoy ครับคุณลูกค้า Enjoy ครับผม
อืม อืม นี่มันอร่อยลงตัวจริงๆ
นี่นะครับ รีวิวโดยคุณนัท
โอ้ย
จะถือฝาให้เขา เฮ้ย ได้
ครับ
อันเนี้ย เดี๋ยวท้องเสียไหมเนี่ย
ไม่ท้องเสียครับ
ไม่ครับ
อร่อยแน่นอน
อ่า เฮ้ยออกแบบดีเว้ยใช้ฟักทองเลยอะ
เป็นไงครับน้ำ
ให้น้ำใช้ได้หวานพอดี
เฮ้ย
สำหรับครูนะสำหรับครูนะคนอื่นอาจจะบอกหวานมาก
ครับ
ครูเป็นคนหวานเว้ย
นี่
อืม อืมได้ได้ได้อร่อยอร่อย
เฮ้ย นี่
อืม
นี่ไหนหันมามองกล้องหนะครับ ชูนิ้วโป้ง
อร่อยอร่อย
<laughs> คำฮะ